โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ไปรับตัวเจ้า B14 คันนี้มานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันไหม ว่ามันจะขับถึงบ้านหรือเปล่านะครับผม อ่าตอนนี้ก็ จะเข้าบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้วครับผมรถคันนี้ก็ ขับใช้ได้อยู่นะแอร์เย็นอยู่ ก็เข้าซอยบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเราจะเอามันไปล้างก่อนนะครับมาดูกันว่า ตอนรีวิวจะเป็นยังไงครับ
โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับช่องชิบหายยานยนต์นะครับผมวันนี้นะฮะ เราพามาเจอกับเจ้านิสสันนะฮะ sanny B14 โอเค คันนี้ สีสันก็เกือบสวยนะ ให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ มันก็จะมี สีปูดหน่อยนะ แล้วก็มี ปูดข้างหลังนี่นะครับผม นี่นะที่มันไม่สวย แล้วก็จะมีข้าง ข้างหลังก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ตัวนี้นะ มาพร้อมกับล้อกระทะ แต่ว่าเป็นฝาตบ อ่าดู ให้ดูแผนนี้ก่อน อันนี้แผนข้างหน้านี้ โอเค แล้วก็มาดูเครื่องยนต์ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ จี เอ สิบห้า นะครับผม เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย หัวฉีดนะครับ แอร์เย็นภาษีหกแปด ภาษีหกแปดแล้วไม่พอมีประกันชั้นสามด้วยนะคันนี้ สองหมื่นสี่ เท่านั้น สตาร์ททีเดียวติด ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมด กระจกไฟฟ้านะครับผมขึ้นลงได้สี่บานเลย ใช้งานได้ทุกข้าง ก็ เกียร์ออโต้นะคันนี้ ช่วงล่างพอใช้ได้นะ จากที่ขับมานะ สีสันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้อยู่ มีอะไรกับเอกสารชุดโอนครบหมด ลมเย็นกำลังออกนะครับผม ไฟหน้าก็ เปิดติดหมดนะ ประมาณนี้ดับเครื่อง ก็กดปุ่มตัวนี้ จะมีปุ่มอยู่กดปุ๊บมันก็จะบิดได้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ดึงปุ๊บ วิธีการเอากุญแจออก อ่า คันนี้สีก็ถือว่าสวยแหละ โอเคนะครับผมก็สำหรับเจ้า B14 คันนี้นะ ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับผมอ๋อปิดประตูไม่สนิทนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ